เดินมาอย่างกับนางแบบ แล้วอุ้ย เอ้าขาไม่ฉีกเหรอ เฮ้ยโรงพยาบาลไหมล่ะ ฉีกหมดแล้วมั้งนะตรงนั้นนะงานก้อนหินใช่ไหมเอ้ย หูแล้วแบบโยนหลายลูกไง แม่งโคตรสวยอะ เฮ้ยทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอกำลังตักแกงให้ เอ้า แล้วตวัดน้ำแกง แล้วมันจะเข้าถ้วยมันเหรอ เอ้า เข้าหมดเฉย ไม่หกเลยสักหยด โอ้ my god ลีลายิ่งกว่าคนขายไอติมนะ เมื่อแฟนมาขอเล่นเกมด้วย อ้าวไม่ให้ อ่ะนั่งอีกที่หนึ่งอ้าวไม่ให้ อ้าวไม่เล่นแล้ว เสร็จแล้วก็เพื่อน แอบแซบนะ เอ้า <laughs> เฮ้ย ปวดหัวเลยกำลังโทรศัพท์อยู่เสร็จแล้วมีผู้ชายมาทำอะไร อ๋อแกล้งดึงเชือกรองเท้าเสร็จแล้ว ก็เลยจับหมวกโยนลงไปข้างล่างแล้ว อ๋อ มึงมาเชือกรองเท้าให้กูเดี๋ยวนี้ ไม่เตะหน้าไปเลยล่ะกำลังห่มไปข้างหน้าเสร็จแล้วปึ๊บจับบอลจากขาแล้วโยนไป โอ้โห เข้าโกพอดีทำอะไรอ่ะ โยนขวด bottle flip เหรอ แล้ว เฮ้ย ตั้งเฉย เล่นบาสแย่งกันไปแย่งกันมาเสร็จแล้วเอาวิ่งมาจากไหนป้าบ โอ้โห อีกฝ่ายถึงกับซุด ถึงกับซุด โอ้โห เบาได้เบา เฮ้ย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 อะไรวะเนี่ย โอ้โห สูงกี่เมตรวะหน้าเราคือจะวิ่ง ขึ้นไปข้างบนอ่ะนะ อุ้ย แล้วจับถึงซะด้วย เรียบร้อย หมางงเลย หมาถึงกับงง มาจะโชว์เทพบาสใช่ไหม เรียบร้อยไม่เข้าเลยใช้ก้น ชูดเข้า โก <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวนี้เขาใช้ก้นชุดบาสกันแล้วเหรอ เดินมาอย่างรอแล้ว เอ้า เฮ้ย ไม่เวียนหัวเหรอ ไม่หมุนไปได้ไงวะ เชียร์ลีดเดอร์เหรอ เฮ้ย ไม่ใช่ คือเขาว่าจะเตะแผ่นไม้ที่อยู่ข้างบนตรงนั้นเว้ย แล้วคือโหสูงกี่เมตรวะเนี่ย ถามจริง เตะถึงเหรอวะ เอาเลย เอาแล้ว เอาแล้ว เฮ้ย เอา โอ้โห เตะยอดหน้าคนได้สบายเลยนั่นน่ะทำอะไรครับเอ้ยตีลังกา1 2 3 4 5 8 9โอ้กูนับไปทันแล้วเนี่ยโอ้ย โอ้ เอาที่หนึ่งไปเลยครับ เฟลนิ่งนะอุ้ย เฮ้ย แล้วรอดแบบโคตร perfect อะแล้วมันกระโดดอะไรตรงข้างบนตรงนี้วะเนี่ย ถ้ามันเด้งแล้วแบบหล่นไปอะ หวังว่าคงจะไม่หล่นนะ โอ้ยสนุกกันใหญ่ เอาเว้ยตำรวจ เอ้า เฮ้ย โจรเหรอ เฮ้ย ไปเว้ย ต่อยอะไรอ่ะมองไม่ทัน ไปแล้ว เข้าเฮ้ยเฮ้ย ไม่เข้าสองอันเลย เจ็บมือปาคืน เอา โอ้โหวิธีแย่งมอไซค์ What? จะเทไปไหนอ่ะ โอ้โห เอาเว้ยเอาเว้ย โอ้โห ไม่กลัวหน้าแหกเลยเว้ย เอาว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ ตีแบบนี้ได้ด้วยเหรอ แบบเหยาะๆนะเหยาะๆเรียบร้อยครับที่หนึ่ง ดิฟโชว์หน่อยดิ โอ้โห <laughs> ดูจากทรงพื้นน่าจะลื่นนะน่ะ โอ้โห จะเฮไปไหน เอาเว้ยเอาเว้ยดอกบอลดอกบอล แล้วทำไมครับ อ้าว ลีลาเยอะจริงเอ้า เข้าโกเฉยเลย ป้าเตะ เข้าเฉยเฮ้ย อุ้ย โอ้โหใครมาหรือเปล่าครับพี่ <laughs> หัวร้อนหรือเปล่า โอ้ย โอ้โหดิฟอย่างนี้ โอ้โห ไม่ชนไปเลยล่ะดิฟขนาดเนี้ยจะโหดดิฟทุกขั้นเลยเหรอ <laughs> เอ้ยป้าย เอาเว้ยเอาเว้ย อย่าไปท้ามวยกับพี่เขาแล้วกันเดี๋ยวหน้าแหก บัวขาววัดเป้า เอ้ย อาจจะลีลาเยอะๆอย่างเดียวก็ได้นะ เจอแบบเตะต้นกล้วยไปอ่ะเงิบเลยอ่ะ โอ้โห เฮ้ย ท่าเต้นอะไรครับเนี่ย2021 เต้นยังไงให้ขามันรัวขนาดนั้นวะเนี่ย เห็นแล้วเมื่อยแทนปวดข้อไหมครับพี่ โอ้ ไม่เมื่อยหรอ น่าจะเก่งน่าดู <laughs> เอาไปเต้นในผับนะ เอาเว้ยอุ้ย โอ้เลี้ยวแบบ จะเลี้ยวรัวอะไรขนาดนั้นนะ เอ้ยยกล้อโอ้โห เตะบอลไม่โดนขาคน ถ้าเขาหน้าแหกนะมึงเอ้ย เอาเว้ย แล้วทำไมเหมือนตัวสูงขึ้นวะ อะไรอ่ะ โอ้ เนี่ยคนเดียวก็ เนี่ยต่อท่อได้ โอ้โห เป็นท่าอะไรครับเนี่ย เหมือนเป็นท่าไม้ตายเลยนี่แบบเมื่อก่อนเป็นเกมอะไรเงี้ยมันจะหมุนตัวอย่างเงี้ย เอาเว้ยเฮ้ยเล่นสกีถอยหลัง ก็ชิวเลย คำถามคือจะเบรกยังไงก่อน <laughs> โอ้ แสดงว่าทางมันต้องโล่งจริงๆใช่ไหมเนี่ย พี่แกก็ชิวเกินโอ้ยกลับด้านได้ เฮ้ยใช้เท้า เล่นอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ นึกว่าเล่นบอลเล่นบอลเถอะพี่ อะ อะไรวะ เฮ้ย หอมแก้มอ้าวโดนจุบปาก เนี่ย มันรออนอจริงๆอุ้ย เฮ้ย ถึงกับเด้งกลับอ่ะ โอ้โห อย่าหาดับนะมึงเอ้ย มันจะเอาแรงอะไรไปสู้ถามหน่อย เอาแรงอะไรไปสู้ มาเว้ยวิ่งแข่งแบบเฮ้ย โหเล่นสเก็ตบอร์ดอย่างนี้ โอ้ย ท่าแบบ เก่งมาจากไหนก่อน แหมยกล้อให้ด้วยเอ้ย ควงสเก็ตบอร์ด เฮ้ย โอ้โห ไปฝึกมาจากไหนก่อน ควงสเก็ตบอร์ด โอ้ เอ็นโอ้ยดิบมอไซค์ดิบมอไซค์ โอ้ย โอ้ย ดิบมอไซค์กันแล้วเหรอเดี๋ยวนี้ คือเขาจะแบบเงยหน้าแล้วลอดใต้ไม้อันนั้นนะ ขอเสียงปรบมือหน่อย โอ้ไม่ปวดข้อเข่าเหรอวะเนี่ยนี่ก็ย่อเยอะแล้วนะ คนดูก็เยอะอยู่นะ แล้วเฮ้ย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  รอดได้ซะด้วยโอ้ ต้องโดนเน็ตละมั้งโอ้โหท่าเยอะท่าเยอะ แล้วคุณผู้ชมนะครับใครโชคดีเรื่องอะไรบ้างก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะขอบคุณที่มารับชมกันนะครับผมไปแล้ว